เดี๋ยวเราแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องเอ๋นะคะนฤมลทองขาวค่ะ สวนนี้ก็อยู่ที่แปดไร่กับสามงานนะคะ ใช้โฟทีเป็นหลักในการฉีดพ่นทางใบค่ะ ผลิตอยู่ที่ประมาณสามตันนะคะแรงของ
สามตันนี่คือหนึ่งรอบเนาะ
ค่ะหนึ่งรอบค่ะ
เดือนเดือนหนึ่งกี่รอบครับ
เดือนหนึ่งสองรอบสิบห้าวันครั้งนะคะ แทงเราฉีดโฟทีเดือนละหนึ่งครั้งนะคะใช้ประจำนะคะ เดือนละเดือนละครั้งตลอดนะคะ โดยที่ไม่มีการหยุดเลยค่ะ นอกจากช่วงหน้าฝน
ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่เราได้ได้ใช้ โฟร์ทรี จริงจังมาประมาณเกือบสามปีเนาะ
ใช่ค่ะ มีมีทลายออกออกแบบสม่ำเสมอนะคะ
สม่ำเสมอเนาะ
แล้วก็มีลูกที่ว่าเอ่อเต่งตึงนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักดี มีมีสีในการสุกที่แดง แล้วก็มีมีทลายที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
และทำให้ใบเขียวมีมีมันมีวาวนะคะ แล้วก็มีดอกตัวเมียมากกว่าดอกตัวผู้ค่ะ
สังเกตว่าทลายมันออกประมาณ สองถึงสาม ชั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
เกือบทุกต้นเลยนะครับ แล้วก็เห็นว่าตอนแทงนี้ก็ทำให้คนแทงปาล์มเนี่ย คือเราแทงเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแทงเองค่ะ
รู้สึกว่าทางมันนิ่มเนาะหลังจากฉีดโฟร์ทรีไปเนาะ
ทางนิ่มค่ะทางนิ่ม แทงได้ดีค่ะ
ก็ทำ
เจ้าของสวนแทงเองด้วยค่ะ
<laughs> โอเค ก็คือทำให้แทงง่ายขึ้นเนาะ
ค่ะ
บวกลบคูณหารไปเนี่ยก็คือประหยัดต้นทุนค่าปุ๋ยไปเยอะเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ปุ๋ยที่ใช้ในซื้อมาผสมเองค่ะ
แล้วอยากจะแนะนำให้คน
ขอบคุณพี่โจ้คนแนะนำมากเลยค่ะ
<laughs> โอเค
<laughs> ใช้มาสามปีโอเคมากทุกอย่างโอเค
ตอน
perfect หมดค่ะค่ะ
อ่า ทราบข่าวว่าตอนนี้ดูแลอยู่ประมาณสองสวนก็สามสิบกว่าไร่ก็เดือนเดือนหนึ่งก็ร่วมร่วมแสนเนาะ
ใช่
เออโอเค รู้สึกมีความสุขนะครับ
มีความสุขดีค่ะ <laughs> มีความสุขที่ปาล์มไม่ขาดคอสวนตัวเองค่ะ
<laughs> เออ ใช่จะใช้ไปเรื่อยๆไหมครับ
ค่ะจะใช้ไปตลอดนะคะเพราะว่ายังคือว่าเราโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังใช้ตลอดค่ะ
อืม ใช่ มีหลายคนเนี่ยก็บอกว่าอ่าอยากจะมาดูที่สวน
ยินดีค่ะ
อืมตามพันธุ์เดลี่คอมเพล็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Lady Complex
อายุเจ็ดปีเนาะ
ค่ะเจ็ดปี
ที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนคร
ที่อำเภอหัวไทรค่ะ
นะครับ โอเค ขอบคุณน้องเอมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ